พ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เจอกันเป็นคลิปที่2นะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับท่านผ่านไปแล้วเป็นผ้าดักแด้พื้นเดียว1 คูณ 2 เมตรคือผ่านไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เป็นผ้าชุดนะคะวรดาก็ได้จากแม่กี่ทอมาสวยงามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้ก็สวยสวยสินค้าเยอะนะคะ มีทั้งสินค้าของแม่กี่ทอฝากมาและทั้งของวรดาที่ซื้อมาสวยๆนะคะ แล้วก็เราก็มีสินค้าเหมือนกันนะคะ ในชุดนี้คือนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้ามากมายนะคะ คือผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอผ้าโปรอยู่นะคะ220 พร้อมกล่อง 240 นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการก็ดูในคลิปเลยนะคะ สวยยังมีสินค้าเยอะนะคะ ช่วงนี้สินค้าผ้าพันคอเยอะเพราะช่วงงานเกษียณเนาะแต่วรดาก็มีของแจกของแถมให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยเพียงชุดละ 1,200 บาทสวยจริงๆนะคะ 1,200 บาทผ้าไม่มีตำหนินะคะ ผ้าพวกนี้ผ้างามนะคะ ท่านดูดีๆ ดูเหลืองนี้นะคะ งามมากเหลืองนี่สวยนะคะ สวยสวยงามจริงๆนะคะ ผ้าที่วรดาคัดก็คือคัด ผ้าที่มีตำหนินิดหน่อยมาลดโปรก็คือลดนะคะ แต่อันนี้ผ้าคัดมาแล้ว 1,200 บาทจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้คือ number 1นะคะ วันนี้เราอยากจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกอันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ชุดที่1 number 1 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาท วันนี้หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ งามกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตรนะคะ 4 เมตรความหมายเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ท่านดูผ้าลายสีนะคะ สวยสีม่วงงาม สีล้วน 2 เมตร สีลาย 2 เมตรนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ งาม หากพ่อแม่พี่น้องอยากไปฝากไปต้อนนะคะเนี่ยไปตัดงามงามงามมากนะคะ ตัดเป็นชุดสวยงามมากนะคะ เราตัดชุดก็สวยนะคะ ตัดไม่ตัดก็สวยนะคะ เราจะไปตัดกางเกงก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะ บางคนเอาสีพื้นไปตัดเสื้อ เอาอันนี้เป็นตัดผ้าสูงก็สวยนะคะ สวยงามนะคะ เราจัดโปรเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจัดโปรสุดๆให้ท่านเลยนะคะ รายการจัดโปรนะคะ วันนี้รายการจัดโปรนะคะ แล้วก็มาอีกชุดนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เรียกว่าสีเปลือกปูนแต่อมส้มนะคะค่ะสวยนะคะ เปลือกปูนอมส้มงามมากนะคะ ท่านดูดีๆค่ะ ดูสีนี่งาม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 นะคะ จัดโปรเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปร 1,200 บาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรเลยนะคะ เพื่อช่วยเหลือแม่กี่ทอด้วยนะคะ มาตลาดก็ไม่มีคนซื้อนะคะ ไม่มีลูกค้าเลยนะคะ อันนี้ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆถูกๆ ขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามา ขอให้ท่านตรงดิ่งมาเลยนะคะ ที่เพจวรดาผ้าคาม หรือช่อง YouTube ของวรดาผ้าคามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้ number 2นะคะ number 2ของเราก็โอเค number 2ของเราก็สวยนะคะ ทุกอันทุกอย่างสวยแท้แน่นอนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ วันนี้เราจัดโปรนะคะชุดเพียง 1,200 บาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ number 2ผ่านไปนะคะ ต่อมาตัวนี้เป็นสีแดงนะคะแดงนี้ก็งามงามจริงๆนะคะแดงสดมากนะคะปกติชุดอย่างนี้ต้องขาย 1,800 1,900 นะคะแต่วรดามาจัดโปรเพียง 1,200 บาทนะคะดูสีพื้นอันนี้ดูสีลายนะคะงามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักทายกันเข้ามาได้นะคะดูลายสวยสวยๆเห็นไหมคะดูลายงามงามมากนะคะ งามงามจริงๆนะคะสินค้าลายงามนะคะเราจัดโปรเพียง 1,200 บาทนะคะ นี่ค่ะ number 3นะคะ number 3สวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเราจัดโปรให้ท่านนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเราโอเคสินค้าของเรางามแท้แน่นอนวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาโปร 1,200 บาทนะคะ number 3นะคะสวยขนาดยาว4เมตรนะคะแต่เป็น4เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ4เมตรกว่าอยู่แล้วท่านไม่ต้องห่วงนะคะสินค้า4เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะวันนี้เรามาสุดๆให้ท่านเลยดูลายนะคะงามงามงามแล้วอีกอย่างเราจัดคลิปอยู่บ้านรู้สึกไฟจะมืดไม่รู้เป็นยังไงวรดาก็ยังงงอยู่นะคะไม่รู้จะแก้ปัญหาจะเอาไฟมาเพิ่มอีกก็ยังคิดอยู่นะคะ มาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นสี นี่ค่ะส้ม อม นี่ค่ะสีพื้นนะคะ ส้มอมทองนี่ค่ะงามมากท่านดูดีๆนะคะส้มอมทองนี่เป็นเงางามมากนะคะ ลายกุญแจนะคะตัวนี้หายากนะคะลายนี้เป็นลายที่ทำยากนะคะปกติขาย 1,800 1,600 แต่เราจัดโปรเหมือนกันนะคะวันนี้คลิปนี้เพียง 1,200 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าสวยๆไม่มีตำหนิงามๆทักเข้ามาเลยนะคะบางกลุ่มบางคนบางที่ขายชุดละ 1,800 นะคะแต่วรดาขายเท่านี้ขายพออยู่ได้ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักทายเข้ามาหากท่านอยากได้ถูกๆทักทายเข้ามานะคะพิเศษให้เลยนะคะ 1,200 บาทลายกุญแจสวยมากเลยค่ะ ตัวจริงยิ่งงามนะคะตัวจริงยิ่งงามนะคะสวยนะคะลายงามมากนะคะตัดกางเกงก็สวยตัดผ้าซิ่นก็สวยเหมาะนะคะเหมาะหลายแบบนะคะอย่างนี้เหมาะงามมากนะคะเหมาะสวยสวยสวยนะคะนี่ลายนี้งามมากนะคะจัดโปรให้นะคะเพียง 1,200 บาทเท่านั้น แล้วก็มาในคลิปนี้อีกนะคะในคลิปนี้เนาะในคลิปนี้เป็นผ้าดักแด้ล้วนๆเลยนะคะอันนี้สีแดงนะคะสีแดงแรงฤทธิ์เป็นลายหมี่ใหญ่เคยมีมานะคะแต่ก่อนแต่ขายไปหมดแล้วตอนนี้ก็มาเพิ่มเติมได้ชุดเดียวนะคะลายนี้ได้ชุดเดียวนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจดูค่ะลายหมี่ใหญ่งามมากนะคะลายหมี่ใหญ่สวยนะคะจากชุดละ 1,800 1,600 นะคะเราก็ขอจัดโปรเหมือนกัน 1,200 บาทนะคะดูสิคะดูลายงามมากนะคะลายสวยนะคะลายสวยชัดเจนนะคะ 1,200 บาทเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ number 5นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรางามแท้แน่นอนวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะชุดนี้ 1,200 บาทเนาะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ทักทายกันเข้ามานะคะ 1,200 บาทเนาะวันนี้สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ทุกผืนทุกผืนทุกผืนเลยนะคะ งามมากงามมากงามมากนะคะนี่ค่ะลายงาม สี 2 เม็ดลาย 2 เม็ดนะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่งามมากนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าที่เคยซื้อประจำก็หลายคนเนาะก็ไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเอ่ยชื่อคนนั้นก็ยังจะเหลือคนนี้ก็ขับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนดูคลิปนี้ก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ ท่านทักทายมาเลยนะคะ ท่านทักมาก่อนวรดาจัดไว้ก่อนนะคะ ท่านทักมาทีหลังก็ได้ทีหลังเนาะเพราะวรดาจะดูตามเวลาถ้าใครทักทายมาแหละวรดาก็จะรับเปิดดูนะคะ ไม่ใช่ว่าคนนั้นรักคนนั้นน้อยรักคนนี้ไม่ค่ะ คนไหนมาก่อนได้ก่อนนะคะวรดาเป็นคนตรงค่ะทำอะไรก็ตรงค่ะ ตรงเราแบบสบายใจนะคะ เราทำอะไรที่ตรงเป้าตรงความซื่อสัตย์เราก็จะสบายใจนะคะ สินค้าของเราเนะมีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันทุกแบบนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงชุดละ 1,200 บาทเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาดูสินค้างามๆนะคะ แล้วในนี้ก็มีทั้งหมดเลยนะคะ สวยนะคะ สวยงาม สวยจริงๆอ๋อเดี๋ยววรดาจะเอาตัวนี้นำเสนอให้นะคะ อันนี้เป็นนี่นะคะ มีผืนเดียว ดอนกอยผ้านิ่ม นิ่มมากนะคะ ลายใหญ่ ปกติตัวนี้ขาย 1,600 นะคะ 1,600 เลยนะคะ แต่อันนี้วรดามาจัดโปรให้นะคะ เพียง 900 บาทนะคะ เนื้อนิ่มนิ่มเหมือนกับที่เป็นมีเชิงนะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีเชิงนะคะ ดูสิคะหอมหอมหอมนะคะ หอมมากนะคะวรดาจัดโปรให้เลย 900 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่รวมกับผ้าดักแด้นะคะ สวยนะคะ เพียง 900 บาท ผ้านิ่มนะคะ นิ่มเกือบจะยุ่ยเลยนะคะ บางคนบางที่ขาย 1,200 นะคะ แต่วรดาขายพออยู่ได้นะคะ 900 บาทนะคะ อันนี้วรดาไม่ยก number นะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวยพื้นสุดท้ายนะคะ ขอให้ท่านฟังคือซุนพื้นสุดท้ายนะคะ จัดโปร 900 บาทนะคะ 900 บาท สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ จัดโปรเพียง 900 บาทนะคะ หากพ่อแม่วรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตากราบขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ